ก็กลุ่มบริษัท FINNOMENA จับมือกับทางสยามวาริดัสนะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหุ้นกู้ Crowdfunding นะ ชั้นนำของเมืองไทยนะครับ ซึ่งหุ้นกู้ Crowdfunding เนี่ยก็เป็น แพลตฟอร์มชนิดใหม่ที่ได้รับ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานกลต.นะครับแล้วก็ เล่าให้ฟังว่าตัวเนี้ยจะไม่ได้ผ่านตัวบลน. FINNOMENA นะครับบลน. FINNOMENA เราเนี่ยกำลัง develop เป็นเครื่องหมายการค้าที่ชื่อว่า FINNOMENA Funds นะครับพี่แบงค์พี่ปั๊บ ขณะที่ FINNOMENA Group เนี่ยคือกลุ่มบริษัท FINNOMENA เนี่ยเราเป็นแพลตฟอร์มนะก็คือแอปพลิเคชัน FINNOMENA ที่ทุกคนใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ โดยการลงทุนเนี่ย เป็นการลงทุนระยะสั้นนะครับอยู่ประมาณ 3-12 เดือนนะครับผลตอบแทนนะครับอันนี้ก่อนจะหักค่า fee นะครับอยู่ที่ 5-15% ของต่อปีแล้วก็ลงทุนขั้นต่ำ 50,000 บาทจริงๆในบ้านเราตอนนี้นะครับพี่แบงค์พี่ปั๊บมีคนลงทุนในสิ่งนี้ไปกันไปน่าจะแบบหลายพันล้านอาจจะเหยียบหมื่นล้านบาทแล้วด้วยวันนี้ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เริ่มต้นจากสยามวาริดัสเนี่ยคือใครนะครับสยามวาริดัสเนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนนะครับระหว่างบริษัท วาริดัสนะครับคือเป็นบริษัททำทางด้าน debt crowdfunding peer to peer lending ในชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแต่ที่น่าสนใจคือมีการร่วมทุนกับทาง SCG Distribution ก็คือปูนซีเมนต์นั่นเองนะครับกลุ่มปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็ง่ายๆก็คือทางกลุ่มปูนซีเมนต์เนี่ยเขาก็อยากที่จะ ทำการ ปล่อยกู้ให้กับบริษัทในเครือกลุ่มปูนซีเมนต์ไทย ถามว่าความน่าสนใจเป็นยังไงนะครับก็การที่สยามวาริดัสเนี่ยเป็น joint venture กับปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยก็ทำให้เข้าถึงข้อมูล การค้าขายนะไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ที่ขายของให้ปูนหรือ buyer ที่ซื้อของจากกลุ่มปูนซีเมนต์ไทยนะครับโดยในยอดในปีที่แล้วเนี่ยมียอดปล่อยกู้สะสมไปนะครับซื้อหุ้นกู้กันไปแล้วเนี่ยเกือบ 3,000 ล้านบาทนะครับอันนี้คือถึงปีที่แล้วก็เป็น market share อันดับ1ของประเทศไทยนะครับก็ ตัวเนี้ยก็ได้รับการใบอนุญาตจากสำนักงานกลต.เราทางกลุ่มบริษัท FINNOMENA ก็เลยแบบขอ partner กับทางกลุ่มสยามวาริดัสนิดหนึ่ง ก็ ปัจจุบันนะครับสยามวาริดัสเนี่ยเน้นระดมทุนกับบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของเครือปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็อย่างธุรกิจซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างธุรกิจ chemical หรือธุรกิจ packaging ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ วันนี้นะครับว่าถ้าเป็นชนิดแรกที่เขาเรียกว่า invoice financing นะอันนี้เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกันก็คือคนที่เขาเนี่ย ขายของให้กับกลุ่มปูนซีเมนต์ไทยนะครับเช่นบริษัททำสีอย่างเงี้ยนะครับเขาขายของให้กลุ่มปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยปกติปูนซีเมนต์ไทยเขาก็จ่ายเงินไม่ต้องรีบจ่ายนะเขาเป็นเจ้าใหญ่ก็จ่ายช้าได้นิดนึงก็คือมันก็จะมี invoice ออกไปอาจจะอีก1เดือน2เดือน3เดือนค่อยจ่ายเงินตรงนี้แหละครับบริษัทที่ขายของให้กับปูนซีเมนต์ไทยเขาก็อยากได้เงินหมุนเขาก็เลยมาขอกู้เงินนะครับผ่านหุ้นกู้ crowdfunding นะครับ หรือว่าแบบที่2นะครับก็คือ dealer financing dealer financing ยกตัวอย่างเช่นในรูปนะครับด้านล่างขวาก็อย่างเช่น ซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ทเป็นต้นนะครับเขาต้องซื้อของจากปูนซีเมนต์ไทยเขาก็จะมีความเป็นจำเป็นที่จะต้องสต็อกของทางปูนซีเมนต์เนี่ยเขาก็จะเห็นว่ายอดขายของโฮมมาร์ทเป็นยังไงส่วนใหญ่ก็จะทำกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอยู่แล้วด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายของปูนซีเมนต์ไทยนะครับโดยที่ ผมพาไปดูทีละชนิดนะครับคือหุ้นกู้ crowdfunding เนี่ยมี3ชนิดนะทุกคนตัวที่ระดับความเสี่ยงไปในเกณฑ์ที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยจะเป็น invoice นะครับเพราะว่า invoice เนี่ยมีคำสั่งซื้อของปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยรองรับอยู่หรือว่าจะเป็น buyer รายอื่นนะครับ ส่วนรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น dealer นะครับ dealer financing เนี่ยก็คือเป็นธุรกิจที่เขาซื้อของจากปูนซีเมนต์ไทยเพื่อไปขายต่อนะครับอันนี้ก็จะความเสี่ยงขึ้นมา step หนึ่งนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ working capital อันนี้ก็จะเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยเลยเป็นหุ้นกู้ที่เรียกว่าความเสี่ยงสูงเพราะว่าเป็นการเอาเงินไปหมุนเวียนในธุรกิจกิจการ ไปดูที่ไฮไลท์กันนะครับก็คือ yield ครับถ้าเป็น invoice financing เนี่ยเนาะจุดดีก็คือเวลาที่ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยนะครับ ซื้อสินค้านะซัพพลายเออร์ก็ส่ง invoice เวลาที่ปูนซีเมนต์ไทยทยอยชำระเงินตาม invoice เนี่ยเงินก็จะถูกส่งไปที่บัญชี escrow สยามวาริดัสและส่งให้กับนักลงทุนเลยเพราะฉะนั้นถ้าปูนซีเมนต์ไทยยังซื้อของนะครับจ่ายตามกำหนดนักลงทุนก็ได้เงินคืนอันนี้คือ net yield ครับคุณแบงค์ 3.87 ถึง 5.28% ระยะเวลาการของตราสารเนี่ยมันก็จะอยู่สักประมาณส่วนใหญ่จะประมาณ
อืม
1-4 เดือนที่ yield 3.87 ถึง 5.28% ตัวนี้เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยถึงแม้ yield จะต่ำนิดนึงนะครับแล้วก็ความเสี่ยงจะค่อนข้างต่ำเพราะว่ามีคำสั่งซื้อของปูนซีเมนต์ไทยที่มีเครดิตดีเนี่ยเป็น invoice ค้ำไว้อยู่นะครับ กลุ่มที่2นะครับก็คือตัว dealer financing ยกตัวอย่างเช่น ร้านซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ทนะครับอันนี้เขาขายของให้กับ SCG Authorized Dealer อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SCG เนี่ยเขาก็จะเห็นว่ายอดซื้อสินค้าของโฮมมาร์ทแต่ละร้านเป็นอย่างไรนะครับตัวเนี้ย เขาก็ต้องการเงินไปหมุนใช่ไหมครับก็เป็นตราสารเนี่ยอายุเวลาประมาณ1เดือนถึง6เดือนยิวก็จะสูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ 3.87 ถึง 5.28 อันนี้ก็จะเป็น 4.43 ถึง 6.98 นะครับอันนี้ก็จะยิวสูงขึ้นมา step หนึ่งนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือหุ้นกู้สำหรับเงินทุนหมุนเวียนโอ้อันนี้เนี่ยยิวเนี่ยมันสูงขึ้นไปเยอะเลย 4.43 ถึง 13.77 แต่ว่าตัวเนี้ยความเสี่ยงจะค่อนข้างสูงนะทุกคนถ้าเกิดจะไปลงทุนเนี่ยเวลาลงทุนบนแพลตฟอร์มหุ้นกู้ crowdfunding นะครับนักลงทุนจะต้องเป็นคนเลือกลงทุนเองนะครับโดยที่วันนี้ FINNOMENA ร่วมกับสยามวาริดัสก็อยู่ในบทบาทของผู้ให้ความรู้นะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีความเสี่ยงที่ต่างกันยังไงเอาไปเป็นเงินทุนหมุนเวียนแน่นอนนะครับมันก็จะเสี่ยงสูงกว่าแตกต่างจาก Dealer Financing หรือว่า Invoice Financing 2 อันก่อนหน้านี้ครับคุณแบงก์ก็
อืม
อยากจะถามคุณแบงค์นิดนึงว่าคุณแบงค์เองเคยมีประสบการณ์ลงทุนในหุ้นกู้ Crowdfunding มาแล้วเหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงครับ
มันก็กระจายความเสี่ยงเนาะก็เหมาะกับว่าเงินก้อนที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ยิวที่แน่นอนและไม่รับความผันผวนระหว่างทาง แต่ว่าอย่างที่คุณเจษบอกเมื่อกี้ก็คือการพิจารณาคือเราต้องพิจารณาจากคุณภาพ หุ้นกู้เหล่านี้นี่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มี credit rating นะ เพราะนี่มันเป็น crowdfunding เพราะฉะนั้นก็นักลงทุนก็จำเป็นที่จะต้องคือศึกษาข้อมูล แล้วก็เมื่อกี้guideline ที่คุณเจษให้ไว้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าใครที่สนใจแล้วก็เป็นเงินก้อนที่แบบว่า
ครับ
อยากได้ยิวที่อาจจะสูงกว่า Money Market หรือฝากเงินเนี่ยแล้วก็เป็นเงินที่เย็นหน่อยในระดับสัก3เดือนถึง6เดือนขึ้นไป นี่ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับคุณเจษมันก็ผมคิดว่ามันเป็น new asset class ที่อาจจะมาในอนาคต เพราะฉะนั้นมาลองดูก่อนอาจจะแบบไม่ได้ใส่เงินเข้าไปเยอะทั้งหมดก็ได้ แต่มาลองดูผมคิดว่าน่าสนใจ
ถ้าเปิดแอป FINNOMENA ที่หน้าพอร์ตนะครับทุกคนก็จะเห็นมีแท็บสยามวาริดัสโผล่ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นการร่วมมือกันของกลุ่มบริษัท FINNOMENA กับสยามวาริดัสโดยที่ถ้าเปิดบัญชีลงทุนครบ 100,000 บาทเนี่ยเราก็มีรับไปเลยด้วยอีก50ฟินไปเป็นส่วนลดกองทุนได้นะครับผมซึ่ง FINNOMENA ก็จะอยู่ในบทบาทของผู้ให้ความรู้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะมีประสบการณ์หรือสนใจ อยากจะลองรู้จักการลงทุนตรงนี้มากขึ้นช่วยกันส่งกดบวก1เข้ามาในช่องแชทนิดนึงนะครับผมกด1นิดนึงนะครับให้กำลังใจนะครับทีมงานพยายามสรรหาผลิตภัณฑ์ที่มาตอบโจทย์การลงทุนในอนาคตนะครับก็ผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับก็เปิดที่ FINNOMENA App นะครับก็จะเจอแท็บสยามวาริดัสเนี่ย โผล่ขึ้นมาคุณกวินพัฒน์สนใจนะครับแล้วก็เปิดประสบการณ์การลงทุนบนแพลตฟอร์ม FINNOMENA นะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้บนแอปพลิเคชันของ FINNOMENA เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีทีมงานของกลุ่มบริษัท FINNOMENA เนี่ยติดต่อไปเพื่อพอเปิดบัญชีเสร็จไป greeting แล้วก็แนะนำในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าสิ่งนี้เราจะไม่สามารถแนะนำผ่านการแนะนำเป็นรายตัวเป็นรายกองได้นะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับสุดท้ายเนี่ยแคปจอไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งกดสแกนนะอยู่กับ Morning Brief ของเราก่อนนะครับก็เรามี Line Official เอาไว้สำหรับการ service ด้วยโดยทางสยามบริดัสนะครับก็เป็น Line ตัวนี้สามารถ add หรือว่าสแกน QR code ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสการลงทุนแบบนี้นะครับเราผมย้อนกลับให้ดูว่า ดอกเบี้ยนะครับอย่างกลุ่ม Invoice Financing เนี่ย ประมาณเกือบ 4% นะอันนี้เน็ตค่าฟรีและถึง 5% อายุไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจหรือ Trade Financing ก็เสี่ยงขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังเป็น Authorized Dealer ของปูนซีเมนต์นะที่เขาเห็นข้อมูลการซื้อขายนะครับก็ 4-7% นะครับในระยะเวลาการเป็นหุ้นกู้ระยะสั้นเวลาลงทุนผมก็แนะนำอย่าเพิ่งเริ่มลงทุนไปเยอะนะก็ลงทุนเป็นไม้เล็กๆแล้วก็ควรจะกระจายการลงทุนแบบสัก10ตัว20ตัวนะครับปัจจุบันก็ได้รับความสนใจกันมากขึ้นเรื่อยๆส่วน working cap เนี่ยเสี่ยงสูงนะครับทุกคนปรากฏว่าคนที่ไปลงทุนนะเตือนหลายทีว่าเสี่ยงสูงนะก็ยังชอบไปลง working cap พอเห็นดอกเบี้ยเยอะๆอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับกับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับ